พิธีสมรสเป็นอันเสร็จสิ้น ยินดีกับทุกๆคนด้วยนะ
ขอบคุณ
กุล รับพรจากผู้ใหญ่สิ
เอามานี่เลยกุลท่านกูรู้ก่อนเลย
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข
มีความสุขนะลูก
ขอให้โชคดีนะ รู้ไหม ตั้งแต่พ่อลูกจากไป แม่ชอบคิดว่า ถ้าลูกโตขึ้นและมีครอบครัวของตัวเอง แม่จะทำยังไงนะ พอลูกเริ่มโตขึ้น นั่นกลายเป็นความฝัน ที่ยิ่งใหญ่ของแม่ ฝันที่แม่จะได้ช่วยลูกใส่ชุดเจ้าสาว ได้เห็นลูกเจิมหน้าผากเป็นสิริมงคล ได้กลายเป็นภรรยาและเป็นสะใภ้ของครอบครัวหนึ่ง แล้ววันนี้ความฝันของแม่ก็เป็นจริงแล้ว แม่สามารถที่จะนอนตายตาหลับได้แล้ว เพราะวันนี้หัวแก้วหัวแหวนของแม่นะ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ แค่นี้แม่ก็มีความสุขแล้ว ที่ได้เห็น ความฝันที่แม่ฝันเอาไว้กลายเป็นจริง จงไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้มีความสุขนะลูกนะ
แม่คะ
นี่หยุดเลย ขอแม่พูดก่อนนะ ลูกจ๊ะ กองไฟในพิธีสมรส มันเป็นกองไฟที่บริสุทธิ์ สิ่งเลวร้ายต่างๆมันต้านทานไม่ได้ วันนี้ลูกทั้งสองเชื่อมโยงกันด้วยความสัมพันธ์อันแสนบริสุทธิ์ ขอให้ประคับประคองชีวิตคู่ด้วยความรักเคารพกันแล้วก็มีความซื่อสัตย์ด้วยนะ กุลจ๊ะ ไม่ว่าเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นมาคิดซะว่ามันเป็นแค่ฝันร้ายเท่านั้น จงลืมมันไปซะเถอะนะ จริงๆแล้วเป็นความผิดฉันเอง ชีวิตของลูกเกือบจะพังทลาย เพียงเพราะเรื่องบาดหมางส่วนตัวของแม่ มันเป็นพรจากเบื้องบน ที่ช่วยให้เธอกลับมาได้อย่างปลอดภัย มาอยู่กับทวิงเกิลของแม่นะ ได้โปรดยกโทษให้แม่ด้วยนะกับสิ่งที่เธอต้องเจอมาทั้งหมดก็เพราะแม่ ลูกเขยของแม่
มีแค่เรื่องเดียวครับคุณป้า เลือกว่าให้ผมเป็นลูกชายหรือว่าลูกเขย
ลูกชาย
คุณป้าไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องที่มันเกิดขึ้นไปแล้วก็ต้องมีเรื่องดีเสมอ อย่างน้อยคนที่ชื่อยุพราชก็หายไปจากชีวิตพวกเราตลอดกาล นับว่าจากนี้ทวิงเกิลคือความรับผิดชอบของผม คุณป้าไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะครับ ผมจะดูแลทวิงเกิล ให้ดีที่สุดเลยครับ
ฉันก็ขออย่างเดียวนะ เธอเลือกมาว่าจะเรียกฉันว่าคุณป้าหรือว่าแม่ไม่ต้องเรียกว่าแม่ยายหรอกนะ
ครับแม่
เออสักครู่นะคะเดี๋ยวฉันมา
เอ่อมาโนหา
ครับ
เดี๋ยวก็จะมีพิธีอำลาแล้วเราไปกันเถอะ
ครับเออท่านกูรู เออ คุณลีลา
ไงคะ
อีกสิบนาทีให้คุณกับทวิงเกิลไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วไปเจอกันที่วิหารของโรงแรมนะเราจะทำพิธีล่ำลากันเสร็จแล้วเราจะกลับที่อมริสา
ได้เลยค่ะเออชิงกี้ เธอกับบับบีเนี่ยพาทวิงเกิลไปเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยนะ
ได้ค่ะ
ไปเร็ว
แม่คะ
ฮะ
หนูมีเรื่องอยากจะบอกแม่
นี่ไว้ว่างๆค่อยคุยกันนะลูก ตอนนี้ต้องเตรียมทำพิธีอำลาจะให้เวลาคลาดเคลื่อนไม่ได้เร็วเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าซะ
ฉันควรบอกความจริงกับแม่สักที แม่ยังคิดว่ายุบราชต้องการตัวฉันเพราะว่าเรื่องบาดหมางของแม่กับอนิตาลูทรา แต่แม่ไม่รู้เลย ว่าตอนนั้นฉันเองก็รักยุบราชเหมือนกัน ฉันเอง ก็เลวไม่ต่างจากเขาหรอก เพราะว่าฉันโกหกแม่ยังไงล่ะวันนี้แม่ได้ยินเรื่องจากปากเขาแต่ว่าแม่ก็ไม่เชื่อ ฉันไม่อยากเก็บความจริงนี้ไว้แล้วแม่คะ ลูกของแม่ก็มีส่วนผิด เพราะว่าเธอรักยุบราชแล้วก็ปิดบังความจริง วันนี้ฉัน จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยการบอกความจริงกับแม่ หนูจะบอกความจริงกับแม่ทุกอย่างให้หมดเลยค่ะ ก่อนทำพิธีอำลาวันนี้ ฉันจะบอกลาความผิดพลาดทุกอย่างที่ฉันเคยทำเอาไว้ทั้งหมด ฉันต้องบอกความจริงทั้งหมดเรื่องยุบราชให้แม่ฟัง แต่จะบอกยังไงดีล่ะ ควรทำยังไงดี
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันที่ทวิงเกิลจะไปจากฉัน และไปอยู่บ้านสามีของตัวเอง
ไม่ว่าฉันจะทำอะไร เด็กคนนี้ก็มาเป็นสะใภ้ของบ้านฉันจนได้ ฉันไม่สามารถปกป้องชีวิตของกุลไม่ให้ถูกทำลายได้เลย
กุลสารณะ หลังจากเรื่องบ้าๆงานแต่งงานก็เสร็จสิ้นพอดี ในที่สุดมันก็เกิดขึ้น วันที่นายต้องรับปากทำหน้าที่ที่รับผิดชอบไปช่วยชีวิต ถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะง่ายกว่านี้แต่นี่เป็นทวิงเกิลธานิจา พระเจ้าช่วยลูกด้วยเถอะ มอบพลังและความอดทนให้ลูกด้วย เด็กคนนี้ยากที่จะรับมือจริงๆ
แม่คะคือว่าที่จริงแล้ว หนูมีหลายเรื่องที่อยากพูดกับแม่ต่อหน้า แต่หนูก็ทำไม่ได้ค่ะ หนูก็เลยอัดเสียงเอาไว้ในนี้ แม่กดฟังด้วยนะคะ
แม่รู้จ้ะ ลูกรักแม่มากเลยสินะ รู้ใช่ไหม ว่าแม่จะคิดถึงลูกมากขนาดไหน ลูกถึงได้อัดเสียงไว้ให้แม่อย่างนั้นใช่ไหม นี่สิทวิงเกิลของแม่ คิดถึงแม่ตลอดเลยไม่ว่าจะเรื่องอะไร เป็นบุญของแม่ที่มีลูกสาวแบบนี้ ขอบใจนะจ๊ะ
เริ่มพิธีอำลาได้เลย
ช่วยดูแลแม่แทนหนูด้วยนะคะ
ได้สิไม่ต้องห่วงนะ
คุณน้าพินนีคะ ถ้าหนูล่วงเกินอะไรไปหนูขอโทษด้วยนะคะหนูขอโทษจริงๆ
นี่เด็กโง่พูดอะไรอย่างนั้นน่ะ จะไปอยู่แล้วก็ยังจะทำให้เมคอัพฉันหลุดหมดละเนี่ย
บับลีเธอตั้งใจเรียนด้วยนะ เธอชอบชุดสีชมพูของฉันใช่ไหมเธอเอาไปเลยเธอใส่สวยอยู่แล้วแล้วใส่ส้นสูงสีดำด้วยนะ อย่าลืมล่ะ
หนูจะไปหาพี่ทุกวันเลยนะ
มือของแม่มีไว้ให้พรกับลูกนะครับ ไม่ใช่อ้อนวอนร้องขอ
ขอให้พระคุ้มครองนะลูกนะ เพราะตอนนี้เธอกับทวิงเกิล คือคนคนเดียวกัน รู้หรือเปล่า ว่าทวิงเกิลคงหาใครที่ดีกว่าเธอไม่ได้อีกแล้วล่ะ แต่ว่าวันนี้ฉันพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำ ยิ่งเธอคอยดูแลทวิงเกิลให้มีความสุขทวิงเกิลนะ ก็จะทำให้เธอมีความสุขมากเช่นกัน และคอยดูแลเธอด้วยนะ
แหมแหม ดูพี่สาวกับพี่เขยมองกันสิคะ แต่ว่าเราน่ะรู้อยู่แล้วว่าสิ่งนี้คือจุดเริ่มต้นของความรัก ตามองตา หัวใจเชื่อมถึงกัน
เออคุณลีลาเออเราไปกันเถอะครับ ผมจองห้องให้คุณกับทวิงเกิลแล้ว ห้องฮันนีมูน ส่วนพวกเราเดินทางกลับอมฤตสาเถอะตามนี้นะครับ
ห้องฮันนีมูนเหรอครับ นี่คุณ ทำไมทำท่าอย่างกับถูกส่งไปโรงเชือดแทนห้องฮันนีมูนอย่างนั้นแหละ
ฉันก็ต้องกลับกับพวกเธออยู่แล้วล่ะ ยังไงพรุ่งนี้เราก็ต้องกลับ ฉันก็ต้องพาพวกเธอกลับไปด้วย
โอ้ไม่นะ พักหนึ่งคืนกับเธอตามลำพังด้วย ทำยังไงดีเนี่ย
โอ้พระเจ้า นี่เราต้องพักห้องเดียวกับเขาแบบสองต่อสองอย่างนั้นน่ะเหรอ
นี่กุล ไม่ต้องเกรงหรอกนะในห้องฉันจัดการไว้ให้เรียบร้อยแล้วห้องพร้อมนายแค่คิดถึงคืนแรกก็พอนะ โอ้โอ้โอ้นี่เอานี่ไปด้วย เก็บไว้เก็บไว้ให้ดีๆล่ะ นี่ พี่พี่เล่นอะไรของพี่เนี่ยไอ้บ้าเอ้ยนี่นายต้องใช้นะมันจำเป็นนะเว้ยเก็บไว้สิเก็บไว้ เอออืมเก็บไว้
นี่เอาไปสิ
อะไรเนี่ย
ก็ของขวัญยังไงล่ะ
ทำไมเนี่ย
ก็คืนแรกยังไงเล่า
ไม่เอาฉันไม่เอา
โอ๊ยนี่เอาไปเถอะนะปะโทถ้าใส่นะคืนแรกของเธอจะเป็นที่น่าจดจำเลยล่ะ <laughs> เชื่อดิ
ให้เราอยู่กับทุกคนไม่ได้เหรอครับ
นั่นสิคะเราจะไปพักด้วยค่ะ
คือผมกับทวิงเกิลคุยกันแล้วว่าเราจะต้องอยู่ด้วยกันไม่แยกจากกันนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่พวกเธอนี่แปลกจริง ปกติแล้วงานแต่งใหม่มักจะหาโอกาสอยู่ด้วยกันตามลำพังข้ออ้างในการอยู่ด้วยกันและพวกเธอ พวกเราให้โอกาสแล้วแท้ๆแต่กลับไม่อยากอยู่ด้วยกันทวิงเกิล ฉันว่าคุณเป็นคนบอกให้เธอพูดใช่ไหม ไม่ได้เด็ดขาดเลย ไม่มีทาง นี่รถรออยู่ข้างนอกแล้วไปได้เลยไม่ต้องฟังเขามากหรอก <laughs>
ลูกจ๊ะ แม่รู้ว่าลูกนะ รู้สึกกลัวนะ ไม่เป็นไรหรอก วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิต แล้วกุลก็เป็นเด็กที่อ่อนโยน เขาจะดูแลลูกเองนะ ลูกไม่ต้องกลัวอะไรเลย เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยรอยยิ้ม ยิ้มให้มากๆเอาไหนล่ะ ไหนลองยิ้มให้แม่ดูหน่อยสิ
แม่คะ หนูจะบอกแม่ยังไงดี ว่างานแต่งนี้ มันเป็นแค่คำสัญญาเท่านั้น ระหว่างหนูกับกุลไม่มีวันที่จะเกิดสิ่งที่แม่คิดเอาไว้หรอกค่ะ ไร้ความรักและมิตรภาพ มีเพียงเป้าหมายเท่านั้น
หืม นี่อะไรกันเนี่ย
ของฉัน
อ๋อ อืม ก็ไม่ใช่ของฉันอยู่แล้วล่ะ
ส่งกระเป๋ามาสิ
พูดดีๆสิ
ขอกระเป๋าหน่อยค่ะ
อืม
บ้านหลังเดิม แต่ครั้งนี้ฉันแทบก้าวขาไม่ออก ทำยังไงได้ล่ะ ได้แต่ทำใจ ว่าไม่มีทวิงเกิลรอฉันอยู่ที่บ้านนี้อีกแล้ว และบ้านหลังนี้จะมีสีสัน หากมีทวิงเกิลอยู่ที่นี่ ขาดเธอไปบ้านนี้ก็เงียบเหงา ฉันคงจะต้องอยู่คนเดียวอีกแล้วสินะ
คุณลีลาคะ
คุณอูชา ป่านนี้แล้วมีอะไรหรือเปล่าคะ
เออ คุณลีลาคะ ฉันมีเรื่องอยากจะคุยด้วยนะคะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ ทุกอย่างโอเคหรือเปล่า หรือว่ามีอะไรขาดตกบกพร่องในเรื่องการจัดงานเหรอคะ
พิธีสมรสเสร็จสิ้นแล้วนะคะคุณลีลา แต่ว่ามันยากที่ฉันจะรับได้ คือว่าฉันไม่สะดวกใจที่ทวิงเกิลจะเข้ามาอยู่ในบ้านของฉัน มาเป็นลูกสะใภ้เธอก่อเรื่องราวตั้งมากมายที่ฉันยากจะทนเฉยอยู่ได้ แต่ยังไง ฉันก็ยังให้โอกาสเธออยู่นะคะ เพื่อความสุขของครอบครัวฉัน แต่ฉันอยากจะบอกให้คุณรู้เอาไว้อย่างหนึ่งนะคะ ถ้าทวิงเกิลทำให้ตระกูลเราต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือก่อเรื่องอะไรอีก หรือว่าพฤติกรรมเธอ ทำให้ลูกชายของฉันกุลสารณะต้องเสียใจแล้วก็ฉันขอบอกเลย ฉันไม่รีรอที่จะส่งเธอกลับมาอย่างแน่นอนค่ะ
คุณอุชา คุณพูดเรื่องอะไรนะคะ ฉันน่ะ รู้จักทวิงเกิลของฉันดีนะคะ เธอไม่มีวันทำร้ายใครหรอกค่ะ ฉันรู้ดีนะ ก็จริงอยู่ที่เธอยังเป็นเด็กแล้วก็ทำผิดพลาดบ้างแต่ว่าตอนนี้คุณก็คือแม่อีกคน จะดุด่าเธอต่อว่าเธอคุณทำได้เลยนะคะ แต่ว่าอย่าลงโทษด้วยการส่งเธอกลับมาที่นี่เลยได้โปรดล่ะ คุณอูชาคะ ทวิงเกิลเป็นเด็กใสซื่อทั่วๆไปถ้าเป็นคนจิตใจดีงามเรื่องเล็กน้อยก็ร้องไห้นะคะ แต่ว่าเธอเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เธอเข้าใจอะไรได้เร็วค่ะ ถ้าคุณบอกอะไรเธอเธอก็จะปฏิบัติ เธอจะไม่ขัดข้องอะไรคุณเลยถ้าต้องการอะไรฉันจะอยู่ที่นี่จะไปไหนได้ล่ะ ถ้าเกิดเธองอแงไม่ฟังที่คุณบอกขึ้นมาคุณบอกฉันได้เลยนะคะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะจัดการเธอเอง ขอร้องละค่ะ เธอต้องออกจากบ้านตัวเองไปอยู่บ้านหลังใหม่แล้วอย่างน้อยให้เธอน่ะ ได้ปรับตัวได้ใช้เวลาให้เป็นอย่างที่คุณต้องการนะคะนะคะคุณอุชา
คุณลีลาคะ ฉันไม่ใช่แม่สามีเหมือนอย่างในละครทีวีนะที่คอยหาเรื่องสะใภ้ตลอดเวลาแต่ทวิงเกิลควรรู้ว่าเธอไม่ใช่เด็กอีกแล้ว เธอแต่งงานแล้วกลายเป็นสะใภ้ ฉันติดเรื่องพฤติกรรมของเธอมาตั้งแต่แรกแล้วค่ะฉันถึงได้ต่อต้านการแต่งงานนี้แต่ว่าเธอก็เข้ามาอยู่บ้านของเราแล้วเธอต้องพัฒนาตัวเองนะคะ ฉันน่ะต้องคอยยกโทษให้เธออีกกี่ครั้งกัน เพราะคุณฉันถึงยอมให้โอกาสเธอคงจะดีถ้าเธอพัฒนาตัวเองได้เร็วนะคะถ้าเธอทำแบบนั้นได้แล้วก็จะเป็นการดีกับทุกคนค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ ฉันมีธุระที่ต้องไปทำต่อนะคะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม ฉันพูดจริงนะคะ
ฉันเชื่อค่ะคุณอูชา ทวิงเกิลไม่มีวันทำให้คุณไม่พอใจ พระผู้เป็นเจ้า ช่วยคุ้มครองลูกสาวของฉันด้วยเถอะนะคะ